ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปสั้นหนังสือดี EP นี้เป็นกฎที่ 9 ของ 15 กฎการเติบโตที่ทำให้คุณเก่งขึ้นตลอดชีวิตของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ โดยกฎที่ 9 มีชื่อว่ากฎแห่งขั้นบันได การเสริมสร้างคุณลักษณะที่ดีส่งผลต่อการพัฒนาตัวเอง คนส่วนใหญ่คิดว่าความสำเร็จเกิดขึ้นจากสิ่งที่พวกเขาทำ แต่สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุด มันมาจากตัวตนที่เขาเป็น ไม่น่าแปลกใจที่ใครๆก็อยากเดินตามผู้นำที่มีคุณลักษณะที่ดี ไม่มีใครที่อยากทำงานกับคนที่ไม่น่าเชื่อถือหรอกครับ แต่ก่อนที่คุณหรือผมจะทำงานกับใคร หรือเดินตามผู้นำคนไหน ใครกันที่เราต้องพึ่งพาอยู่ทุกวันคำตอบก็คือตัวเรานั่นเองครับ ด้วยเหตุนี้คุณลักษณะที่ดีจึงเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าคุณยังเชื่อถือตัวเองไม่ได้ คุณก็ไม่มีทางพัฒนาได้ การมีคุณลักษณะที่ดี โดยยึดถือความซื่อสัตย์และการมีศีลธรรมเป็นหัวใจสำคัญนั้นจำเป็นต่อการประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต หากปราศจากคุณลักษณะที่ดีแล้ว มันก็เหมือนกับการสร้างปราสาทบนผืนทรายที่ไม่มั่นคง ต่อไปนี้คือ 5 ขั้นบันไดแห่งคุณลักษณะที่จะช่วยให้คุณปีนได้สูงขึ้น 1. ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองจากภายในมากกว่าภายนอก คุณลักษณะที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ เป็นธรรมดาที่มนุษย์จะหวงเรื่องภาพลักษณ์ภายนอกของตัวเอง นั่นไม่ใช่เรื่องผิดอะไรครับ ปัญหาจะเกิดก็ต่อเมื่อเราห่วงภาพลักษณ์ภายนอกมากกว่าตัวตนที่แท้จริงภายใน ภาพลักษณ์ของเรามาจากสิ่งที่คนอื่นเชื่อเกี่ยวกับเราเมื่อพวกเขามองมา แต่คุณลักษณะคือสิ่งที่แสดงถึงตัวตนของเราจากภายใน ข่าวดีก็คือ ถ้าเราให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองภายในมากกว่าภายนอก เมื่อเวลาผ่านไป ภาพลักษณ์ภายนอกของเราก็จะดีขึ้นตามไปเอง มากกว่า 2,500 ปีที่แล้ว มีสุภาษิตที่ว่าใจเราคิดสิ่งใด เราก็จะกลายเป็นสิ่งนั้นทว่าแนวคิดเก่าแก่นี้ยังคงถูกนักเขียนผู้เฉียบแหลมจำนวนมาก พูดถึงและได้รับการยืนยันโดยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ โค้ชจะสอนให้นักกีฬาเห็นความสำคัญของจินตนาการถึงชัยชนะ นักจิตวิทยาชี้ว่าภาพที่เรามองตัวเองมีอิทธิพลต่อการกระทำของเรา ส่วนแพทย์ก็สังเกตเห็นว่าการมีทัศนคติเชิงบวกและความหวังนั้นมีอิทธิพลต่อการรักษา สิ่งที่เราเชื่อนั้นสำคัญมาก คำกล่าวที่ว่าหว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น สิ่งที่เราทำหรือไม่ทำในแต่ละวันนั้นล้วนมีผลต่อตัวตนของเราทั้งสิ้น ถ้าเราละเลยจิตใจ ความคิด และจิตวิญญาณของตัวเอง ตัวตนภายในของเราก็จะเปลี่ยนไป ส่งผลให้ภาพลักษณ์ภายนอกเปลี่ยนไปตามนั้นด้วย ถ้าคุณทำสิ่งที่จำเป็นในเวลาที่ต้องทำ สักวันคุณก็จะได้ทำสิ่งที่อยากทำในเวลาที่คุณต้องการ พูดอีกอย่างก็คือ ก่อนจะสามารถทำสิ่งใดได้ คุณต้องฝึกตัวเองให้เป็นบางอย่างเสียก่อน การลงมือทำสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าว่าในเจตนาที่ผิด ย่อมไม่ก่อให้เกิดความก้าวหน้าในระยะยาว การพูดสิ่งที่ถูกต้อง ทั้งๆที่มีความคิดที่ไม่เหมาะสม จะไม่นำไปสู่ความสำเร็จที่ยืนยาว ส่วนการแสดงออกอย่างห่วงใย ถ้าว่าจิตใจกลับมุ่งร้ายหรือเกลียดชัง ย่อมไม่นำมาซึ่งความสงบสุขที่จีรัง การพัฒนาอย่างต่อเนื่องและความสำเร็จที่ยั่งยืน เกิดจากการทำในสิ่งที่แสดงออกมากับตัวตนภายในที่สอดคล้องกัน และเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวตนภายในให้เหมาะสมเสียก่อน ถ้าคุณไม่ตัดสินใจว่าจะเสริมสร้างคุณลักษณะที่ดีให้ตัวเอง ก็เท่ากับว่าคุณสูญเสียอำนาจในการควบคุมตัวเอง และตกอยู่ภายใต้การควบคุมของคนอื่น หรืออะไรก็ตามที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณ ซึ่งจะพาให้คุณไปอยู่ในจุดที่เลวร้าย ถ้าคุณปล่อยให้คนอื่นเลือกทางเดินให้ แล้วคุณจะบรรลุศักยภาพของตัวเอง และกลายเป็นคนที่คุณอยากเป็นได้อย่างไร 2. ทำตามกฎทอง ผู้คนเป็นสิ่งสำคัญ ให้ถามตัวเองว่าอยากให้คนอื่นปฏิบัติต่อคุณอย่างไร แล้วปฏิบัติต่อพวกเขาแบบนั้น ถ้าคุณต้องเลือกยึดกฎเพียงกฎเดียวไปตลอดชีวิต คงไม่มีกฎไหนดีไปกว่ากฎนี้อีกแล้ว การทำตามกฎทองข้อนี้เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเสริมสร้างคุณลักษณะที่ดีของคุณ มันผลักดันให้คุณใส่ใจผู้อื่น มีความเข้าอกเข้าใจ และเลือกทำในสิ่งที่ถูกที่ควร ถ้ายึดถือกฎนี้ แม้แต่ในเวลาที่ยากลำบาก คุณก็จะกลายเป็นคนแบบที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เพราะสุดท้ายแล้ว ในทุกๆความสัมพันธ์ เราต่างเป็นสิ่งดีๆ หรือไม่ก็เป็นสิ่งที่เลวร้ายในชีวิตของคนอื่น และกฎทองข้อนี้ช่วยให้เราเป็นแบบในสิ่งดีๆ ในชีวิตของพวกเขาอยู่เสมอ 3. ความเชื่อความหลงไหลเป็นสิ่งสำคัญ ความเชื่อที่เราไม่ได้หลงไหลจะไร้ซึ่งพลัง คนที่ขาดหลักการและความหลงไหลจะกลายเป็นคนจืดชืด ไม่มีใครอยากเป็นคนแบบนั้น ผมเชื่อว่าคุณก็เช่นกัน 4. ให้คุณค่ากับความถ่อมตนเหนือสิ่งอื่นใด มุมมองเป็นสิ่งสำคัญ ริก วอร์เรน แนะนำวิธีรักษาความถ่อมตนไว้ได้ดีมาก นั่นคือ ยอมรับจุดด้อยของตัวเอง อดทนต่อจุดด้อยของผู้อื่น และเปิดรับข้อตำหนิ การรับใช้ผู้อื่น เป็นหนึ่งในไม่กี่วิธีที่ดีที่สุดในการเสริมสร้างคุณลักษณะที่ดี และบ่มเพาะความอ่อนน้อมถ่อมตน การเห็นแก่ผู้อื่นจะช่วยปรับเปลี่ยนมุมมองและความทะนงตนของคุณไว้ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ดังสุภาษิตจีนที่กล่าวไว้ว่า จะดื่มน้ำต้องระลึกถึงคนขุดบ่อ ทุกสิ่งที่เราทำทุกความสำเร็จที่เราสร้าง ทุกหมุดหมายสำคัญที่เราก้าวถึง ล้วนมีความพยายามของผู้อื่นอยู่ด้วย ไม่มีใครสร้างตัวเองขึ้นมาด้วยตัวคนเดียว เมื่อระลึกเอาไว้เช่นนี้ เราก็จะเกิดความรู้สึกขอบคุณ ซึ่งส่งผลให้เรามีแนวโน้มมากขึ้นที่จะเสริมสร้างคุณลักษณะที่ดี ดังที่ขงจื้อได้กล่าวไว้ว่า ความถ่อมตนเป็นรากฐานอันมั่นคงแห่งคุณธรรมทั้งปวง พูดง่ายๆก็คือ ความถ่อมตนจะช่วยปูทางไปสู่การเสริมสร้างคุณลักษณะที่ดี และทำให้เราพร้อมพัฒนาตัวเอง สิ่งเหล่านี้เชื่อมโยงกันทั้งหมดครับ 5. พยายามทำให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญ โทนี่ อีแวน ศิษยาภิบาล และนักจัดรายการวิทยุได้กล่าวว่า ถ้าคุณอยากได้โลกที่น่าอยู่ขึ้น คุณต้องเริ่มการเป็นคนที่ดีกว่าเดิม จุดเริ่มต้นอยู่ที่ตัวคุณเอง และถ้าเราทำแบบนั้นไปทั้งชีวิต ก็เท่ากับว่าเราได้ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นอย่างดีที่สุดแล้ว ถ้าปรารถนาที่จะพัฒนาตัวเองให้เต็มศักยภาพ เราต้องใส่ใจคุณลักษณะของตัวเองให้มากกว่าความสำเร็จ รวมถึงตระหนักว่าการพัฒนาตัวเองไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มพูนความรู้และทักษะ แต่เป็นการขยายขีดความสามารถของเราในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง รวมถึงการยึดมั่นในศีลธรรม แม้แต่ตอนที่เราเจ็บปวด การเป็นคนที่เราควรจะเป็น และการเติบโตทางจิตวิญญาณ ออริสัน สเตทมาเดน แพทย์และนักเขียน เคยอธิบายถึงคนที่ประสบความสำเร็จเอาไว้ว่า เขาเกิดเป็นดินโคลนและตายอย่างหินอ่อน นี่เป็นคำเปรียบเทียบที่น่าสนใจในการมองชีวิตของผู้คน คนบางคนเกิดเป็นดินโคลน และยังคงเป็นดินโคลนอยู่ต่อไป น่าเศร้าที่คนบางคนเกิดเป็นหินอ่อน และตายไปอย่างดินโคลน บางคนเกิดเป็นดินโคลน ฝันอยากเป็นหินอ่อน แต่ก็ยังเป็นได้แค่ดินโคลนทว่าหลายคนที่มีคุณลักษณะอันเป็นเลิศ ล้วนเกิดจากดินโคลน และจากโลกนี้ไปอย่างหินอ่อน นี่เป็นความคิดที่วิเศษมากว่าไหมครับ โอเคครับ นี่ก็คือ 5 ขั้นบันไดแห่งคุณลักษณะที่จะช่วยให้คุณปีนได้สูงขึ้น ฟังแล้วก็อย่าลืมไปปฏิบัติตามนะครับ โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็จบลง อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สรุปสั้นหนังสือดีก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ